ฮัลโหลค่ะ คุณลูกค้า
ฮัลโหลจ้า
สนใจสินค้าตัวไหนคะ
จ้า อันเสื้อแขนยาวสีชมพูนะคะ สนใจเสื้อกันหนาวตัวสีชมพูนะคะ ตัวละเท่าไหร่คะ
อ๋อ 550 บาท ส่งฟรีค่ะ
550
ใช่ค่ะ
ป๊าด อันลดให้แน่ได้บ่จ้า
โห ลดไม่ได้จริงๆ ค่ะ คุณลูกค้า
โอ้ ลดให้แน่ อันร้านอื่นหั่นเขาขาย 399 หนึ่ง
ลดไม่ได้จริงๆ ค่ะ 550 บาทถูกมากๆ แล้วนะคะ คุณลูกค้า
โอ้ย
ส่งฟรีด้วยนะคะ
คันซั่นบ่เป็นหยังดอกซั่น
เอาแบบนี้ไหมคะคุณลูกค้า ทางร้านลดให้เหลือตัวละ 500 แต่คิดค่าส่ง 50 บาทนะคะ
เออ จังซี่ได้ไหม มันจังสิได้ซื้อนำกันดูแหม
รวมทั้งหมด 550 นะคะ
เออ โอเคค่ะ
หลายคนบอกว่า ให้ฮักคนที่เขาฮักเฮา ให้กูถามแน่ ไผฮักกู
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮัก
ตั้งแต่เบิ่งซีรีส์จีน สเปคก็เปลี่ยนไป บ่ต้องหล่อ บ่ต้องรวย แค่ขี่กระบี่ท่องยุทธภพไปนำกันได้ก็พอ ผู้ชายตัวเบาจักนิดนึง
ไปถามคนจะได้จังให้เขาด่าคืนมา
ก็สิไปถามจังได๋
ถามข่อยแน่ การถามคนนี่มันต้องมีเทคนิค
มาหยังล่ะ
มาให้หมาถาม ไปถาม
ไอ้หนู กินอะไรวะ
ขนมครับ
กินขนม โธ่ กินเข้าไปทำไมวะขนมอะ มันไม่ดีหรอก อย่ากินเลย
ครับ แต่ปู่ผมอะ แกอายุเกือบ 100 ปีแล้วนะครับ
ไง กินขนมเนี่ยเหรอ
เปล่าครับ
อ่ะ แล้วทำไมอ่ะ
ก็ปู่ผมอะ แกไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนี่ครับ
เอ็งพูดอย่างเนี้ย เอ็งเจ๋งเหรอ
ไปแล้วนะ มึงเมาเลย
ไปดูดวงมา หมอดูทักว่า ให้ระวัง ปีนี้จะโดนผู้หญิงหลอกเอาตังค์ ตอนนี้ผมน่ะเครียดมากเลย แล้วผมจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาให้มันหลอก
ชีวิตหลังปีใหม่เป็นไงบ้าง เรียกได้ว่าดีสุดๆ ได้กินของแพงทุกมื้อเลย คงได้กินอาหารหรูๆ ตามภัตตาคารทุกมื้อเลยสินะ กินร้านข้าวแกงร้านตามสั่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือราคามันแพงขึ้น
เย้เย้ ไปแค่ถามเนี่ย
ไม่หยัง
นี่แม่ นี่แม่ เจ้าฮู้จักสาวนี่บ่ แต่แพงคือหยังนี่ เห็นเขามากดอันไลค์เฟซเจ้าแหม นี่
ว้าว
โอ้ นี่บ่
เออ
อยู่
เห็นเขามากดไลค์เฟซเจ้าแหม โอ้ย ผู้บักงามหนึ่ง
งามอยู่บ่
ว้าย งามบ่เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ติดต่อข่อยนะพี่
ไป
เอาไทบ้านใดเฮือนี่แหม
มักซั่นบ่
ไม่มักแล้วเนาะ ผู้บักงามหนึ่ง สาวบ้านใดเอ้ย บ้านเขาอยู่ไสเฮือ บอกข่อยแหน่นะว่า
ก็นั่งอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
นั่งนำหมู่นี่ เอ้า โอ้ย ผู้ใดวะ ผู้ใด
นี่เด้
เจ้าบ่
กูนี่ล่ะ
เว้ย
เอามา